เห็ดปวกพี่น้อง นี่เป็นเห็ดดอกโงกเนาะ เห็ดดอกโงกได้สองดอกพี่น้อง สามดอก สวัสดีพี่น้อง พ้อกับบ่าวตุ่น สาวจิดพาแซ่บเนาะ กับบ่าวเตี้ย ไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปเก็บเห็ด มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
เบิ่งๆ เก็บเหง้าก่อน
เก็บเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกพี่น้อง
เก็บเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
เก็บเห็ดเตี้ย นี่พี่น้อง กำลังบาน
กำลังบานใหม่
บานบ่ได้เห็นพี่น้องเอ้ย
คันมันบ่บานก็บ่เห็นหุงพี่น้องเอ้ย นี่ๆๆ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง เก็บเลย
นี่ดอกงามเนาะ นี่นะ
เห็ดปวกพี่น้อง
เอาเถอะจิตเด้
บานใหม่ บานใหม่ จิตเอ้ย เก็บเห็ดปวกเด้อจิต เก็บเห็ดจิต เก็บเห็ด
จิต
เห็ดปวก เห็ดปวกก่อสังไฟเฮานี่
ก่อสังไฟพี่น้อง ก่อสังไฟ อยู่ไฮ่อยู่นา
เก็บเห็ดปวกจิตเอ้ย บอกอยู่ว่าเก็บเห็ดปวกก่อนจะไป มา มา
เตี้ยไปเก็บไปเตี้ย อ้าว มันสิเดียวบ่
นี่ๆ โอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆงาม
ๆ ใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่
มาเด้อ มาเด้อ
มดก็มาหาเนาะพี่น้อง มดมาหาไอ้เมมัน เอ้ย หมุนไปแล้ว มดหมุนไปแล้ว
เห็ดหมุนไปแล้ว ถ้าอยู่กำลังบาน
ตัวบานก็มีเนาะ
อัน คันมันเฒ่า ก็ดีเสียดาย
นี่พี่น้อง กำลังขึ้นมา
เห็ดปวกลงพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่หั่น ก็ขอไปดู นี่พี่น้อง เอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดปวกเด้อ
มาเก็บไหมเตี้ย มาเก็บไหม
อย่ามันเด้
มึงมาหาเห็ดนั่นน่ะ มาเก็บเห็ดนี่
นี่น่ะ มันเห็ดบ่เตี้ย มันบ่นะ
จะได้จักดอก
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด เก็บเห็ด นี่ดอกจูม
นี่ข้างล่างนี่นะ สองดอก
ดอกจูม ดอกจูม
งามพี่น้อง
นี่งาม นี่บ่ได้เอาเบิด เห็ดปวกบะ เห็ดปวก
เห็ดปวกหยังเหรอ เห็ดปวกดงพี่น้อง โอ้ย
เห็ดปวกใหญ่
บ่ได้เหยียบนี่
คู่ที่
มดบ่เหยียบ นี่พี่น้อง เหยียบแปะแซ่บๆเลย ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อ
จิตเอ้ย เก็บเห็ดปวกจิตเอ้ย แซ่บ โอ้ย จะมาแปลคักแท้นี่ เคิ่งทางสีหน่อย
ทางพุ้นอีก ทางเตี้ยพุ้น
เบิดแล้วบ่นี่
จังว่าเนี่ย
คักแล้วบ่
มาเด้อพี่น้อง หาเห็ดเด้อ มากับบ่าวเตี้ย สาวจิตขึ้นกรุงเทพฯแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าดอกเบิดแล้ว นี่พี่น้อง ทางพี้ งาม โอ้ย มดแดง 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 พี่น้อง มดแดงกัด
ปวก เห็ดปวก
ปวกบ้านนะครับพี่น้อง
มึงคักหรือยัง มึงรู้มั้ย ถ้านั่นนี่ไปไหน
ลูกชายเจ้าเป็นภาระ จิตเด้ย ทางดังเจ้าน่ะ สองดอก หาเห็ดปวก เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกดงเนาะ เห็ดปวกดง
ไอ้น้อยจะไปกรุงเทพฯ หาเห็ดไปให้กิน เดี๋ยวจะเมือกรุงเทพฯ
หาคนไปกรุงเทพฯเด้อ ฝากไปกินเด้อ มดมาหาเห็ดปวกให้แม่มัน มื้อวานนี้ได้อยู่ต้นลำไยอยู่เฮือนพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันเดิก มันค่ำ เห็ดปวกพี่น้อง นี่เป็นเห็ดดอกโงกเนาะ เห็ดดอกโงกได้สองดอกพี่น้อง สามดอก มาล้างเห็ดปวกซ่อยแหน่พี่น้อง สาวจิดบ่อยู่ บ่มีไผล้างเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ บางถ่ายตอนเก็บพี่น้อง มันแบตเบิดเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องถามมาว่า เอ้า คือขาดไป ว่านี่ล้างแล้วเนาะ เห็ดปวกเนาะ มาล้างเห็ดปวกซ่อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พอดีตอนเก็บเห็ดปวกแบตเบิดพี่น้อง ก็เลยมาถ่ายตอนเก็บแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นะพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็เห็ดปวกคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวตุ่น สาวจิดพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจ